ได้มาเดินเล่นด้วยกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนอะว่าไหม ใช่ใช่อุ๊ย เป็นอะไรหรอ ฉันปวดฉี่อ่ะ ฉันเห็นห้องน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เธอต้องเดินไกลหน่อยนะ ไม่เอาหรอก ฉันขี้เกียจเดิน เดี๋ยวฉันจะหาฉี่ข้างทางนี่แหละ บ้าเหรออายคน ถ้ามีคนเดินผ่านมาเห็นล่ะจะทำยังไง ไม่มีใครมองหรอกนะแต่มันน่าเกลียดนะ ไว้ไปฉี่ในห้องน้ำดีๆเถอะ น่าเกลียดตรงไหนผู้ชายทุกคนเขาก็ฉี่ข้างทางหมดนั่นแหละ เพราะมันสะดวกกว่าไปเข้าห้องน้ำ อีกอย่างผู้ชายเขาไม่ได้เรื่องมากเหมือนผู้หญิงนะ แต่ฉันว่าถ้าเธอไม่อยากมองก็หันหน้าไปทางอื่นแล้วกัน ฉันจะฉี่แล้ว อุ๊ย น่าเกลียดที่สุดเลยอะทำไมแฟนของฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ฮะ เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่เราจะไปไหนกันต่ออะฉันไม่ไปแล้ว ฉันจะกลับบ้าน อ้าวทำไมรีบกลับจังเลยอะเรายังไม่ได้หาอะไรกินกันเลย ฉันกินไม่ลงอะถ้าอย่างนั้นเราค่อยเจอกันวันหลังแล้วกันนะ อะไรของเขาเนี่ย งอนอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แฟนฉันเป็นแบบนี้อะแต่เขาฉี่ข้างทางมาหลายครั้งแล้ว แรกๆฉันก็พยายามไม่คิดอะไร เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ แต่พอหลายๆ ครั้งเข้า ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนอื่นเขาชอบฉี่ใส่ข้างทางแบบแฟนฉันหรือเปล่านะ ผู้ชายอาจมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่ผู้หญิงอย่างฉันน่ะมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมาก ฉันรับไม่ได้ที่มีแฟนแบบนี้ คอยดูนะถ้าเขาทำอีก ฉันบอกเลิกเขาแน่ มิวกี้เราไม่ได้เจอกันมาตั้ง2 อาทิตย์แน่ อุตส่าห์เจอกันทั้งทีทำไมเธอเอาแต่เงียบเนี่ย พูดอะไรกับฉันหน่อยสิ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ งั้นจะกลับบ้านไหมล่ะ เดี๋ยวฉันเดินไปส่ง ไปสิ จะว่าไปเดินกลับบ้านเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ใช่ เฮ้ยมิวกี้ฉันปวดฉี่อ่ะ เดี๋ยวฉันขอฉี่ข้างทางตรงนี้แป๊บนึงนะ ไม่นะเธออย่าทำแบบนั้น ไม่ทันแล้วฉันปวดฉี่มาก อีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อย นี่เธอ ฉันว่าเราสองคนเลิกกันเถอะ ทำไมอ่ะ เราทำอะไรผิด ฉันรับไม่ได้ที่มีแฟนฉี่ไม่เป็นที่แบบนี้นะสิ โห เรื่องแค่นี้เอง ก็เราบอกไปแล้วไงว่าผู้ชายทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็จะเลิก และอย่าติดต่อฉันมาอีก เฮ้ย